ค่ะสำหรับรายชื่อลำดับถัดไปเรียนเชิญคุณลุงชูสิทธิ์คุณป้าสิริออนนะคะ คุณป้าสุภาพและคุณพี่วันวิมลค่ะ เป็นลำดับถัดไปเตรียมความพร้อมเพื่อขึ้นสู่บนเวทีค่ะ มา standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะสำหรับตอนขึ้นไปไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ สามารถขึ้นได้เลยค่ะ วันนี้ทางด้านคุณป้าได้เตรียมฝ้ายผูกข้อมือมาด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะผูกเพื่อ อวยพรให้กับคู่บ่าวสาวนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่ลำดับถัดไปเดี๋ยวเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีได้เลยค่ะ โอ้โหซองหนามากเลยนะคะขออนุญาตแซวนิดนึง ซองหนาปึ๊กเลยค่ะ